พุทโธโลเกอุปปันโน แปลความหมายว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงพุทธศาสนาหรือศาสนาพุทธ เข้ามาในประเทศไทยเมื่อใดนะครับ ศาสนาพุทธเข้ามาในประเทศไทยเมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานแล้ว สองร้อยสามสิบห้า ปี คือปีพศสองร้อยสามสิบห้า พระเถระที่นำเข้ามาเผยแผ่พระพุทธศาสนาคือ พระโสนะและพระอุตตรเถระในสมัยนั้นยังเป็นดินแดนของสุวรรณภูมิ คือพม่าลาวกัมพูชา โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่นครปฐม สมัยนั้นพระเจ้าอาโศกมหาราชกษัตริย์ของอินเดีย ได้ให้พระสงฆ์ชาวอินเดียเข้ามาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในเขตดินแดนของสุวรรณภูมิ จึงได้สร้างพระปฐมเจดีย์ขึ้นเป็นศูนย์กลาง พระโสนะเข้ามาในประเทศไทยเมื่อท่านมีอายุถึง แปดสิบ ปี ท่านปรินิพพานเมื่อมีอายุถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี คือท่านเข้ามาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศไทย นานถึง สี่สิบ ปีนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ